สวัสดีจ้า วันนี้ก็จะมารีวิวประกอบตัวไฟ LED Floor Lamp ตัวนี้เนาะ ตัวนี้เป็นสินค้าตัวใหม่ของทางร้านเราเลย ในกล่องก็จะมี ไฟเส้นหนึ่งอันนะจ๊ะ อันดับแรกเลยเนี่ย เราต้องแกะก่อนนะจ๊ะ แกะเขาออกมาจากม้วนก่อน เราค่อยใช้งานนะ แล้วก็จะมีตะปู เห็นไหม มีรีโมทมาให้สำหรับคนที่ใช้แอปไม่เป็นเนาะ กลัวว่าจะใช้แอปไม่เป็นเนาะ น้องเขาก็มีรีโมทมาให้ แล้วก็มีเป็นคู่มือมา นี่ คู่มือจะบอกอยู่ด้านหลังนะว่าชิ้นไหนเป็นชิ้นไหน แล้วก็จะมีตัวอะแดปเตอร์ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้เป็นตัวไฟที่เราต้องเอามาประกอบทีหลัง ตัวนี้เป็นเสาที่เราต้องเอามาประกอบกัน เห็นหัวไหม ฝั่งนี้ นี่กับก้นฝั่งนี้ เอามาเชื่อมกันแบบนี้เลย อีกอันนึงก็เหมือนกัน เสียบเลย นี่ อันนี้ฝาบนนะ แล้วก็อันนี้ตัวฐาน ตัวฐานข้างล่าง ค่อนข้างมีน้ำหนักนะ ตัวนี้ระวังตก มันจะมีสองฝั่ง เห็นปะ ให้เราเอาติดข้างหลังนะ ไฟอ่ะ มันจะมีหัวแบบนี้ แล้วพอเราต่อเสร็จมันจะมีหัว กับท้าย ด้านเนี้ย ต้องอยู่ข้างล่างนะ เพราะว่าด้านนี้ต้องแบบนี้ เห็นไหม นี่ มันต้องเสียบแบบนี้ตอนจบอะ ไม่งงนะ เอาสายอันเนี้ย หันลงมาฝั่งเดียว กับตัวก้น
อันนี้คือส่วนด้านหลังของไฟเส้นลูกค้าหลายท่านเผลอลอกกาวออกไปด้วยวิธีเช็คง่ายๆเลยนะจ๊ะ ค่อยๆลอกอย่าดึงแรงนะจ๊ะ ค่อยๆลอกถ้าลอกถูกมันจะเป็นสีฟ้าทั้งสองฝั่งไอตัวที่ลอกออกไปอ่ะที่เป็นพลาสติกอ่ะแต่ถ้าลอกผิดด้านหนึ่งจะฟ้าด้านหนึ่งจะขาวนะจ๊ะดูดีๆด้านหลังเขามีกาวสองหน้ามาให้มีทุกอันอยู่แล้วนะจ๊ะมีทุกอันอยู่แล้วค่อยๆลอกเพราะว่ากาวมันเหนียวมันจะลอกออกยากนิดนึงตัวเอง
แปะเลยนี่ แปะสุดเนี่ยขอบอย่างนี้เลยเห็นไหมตรงไม่ตรงไม่เป็นไรนะนี่เห็นไหม แล้วมันก็จะสุดพอดี มันจะมี ด้านบนกับด้านล่างเห็นไหมให้ดูสติกเกอร์ตรงนี้นะนี่ในกล่องมันจะมีบอกอยู่ ให้เอาฝั่งเนี้ยเป็นตัวฐานก็คือเอาตรงเนี้ย เข้ากับตัวนี้นะจ๊ะนี่ตัวเนี้ยคืออยู่กับตัวฐานนะ กับฝั่งเนี้ยต้องไปในแนวเดียวกันเห็นไหม เนี่ยเราก็เสียบ ค่อยๆเสียบค่อยๆไล่เสียบไปทีละอัน ระวังมือ ขั้นตอนนี้จะนานนิดนึงแต่ว่ามันก็ทำแค่ครั้งแรกครั้งเดียว ระวังนิ้วอย่าให้ไปอยู่ข้างหลังเพราะว่ามันโดนอะเลือดมันไม่ออกหรอกแต่ว่ามันเจ็บ เพราะว่าแรงเรามันกดเข้าไป กดให้มันเข้าล็อกหน่อยนะบางทีมันเข้าล็อกยาก แล้วก็ม้วนเขาเข้ามา ให้มันอยู่ฝั่งนี้ แนะนำว่าให้ติดบนสัก2รูแล้วก็ลงไปติดข้างล่างนะมันจะได้ติดง่ายๆทรงเริ่มมาละ ไล่ติดไป ทีละตัว2ตัว ใช้เวลาหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวสวยแน่ ระวังนะเอามือสอดเข้าไปอ่ะ เนี่ยดันตรงเนี้ยมันจะเข้ายากนิดนึง ค่อยๆเอามือดันให้มันลงไปในล็อก นี่เสร็จแล้ว
ตรงนี้สำคัญนะจ๊ะ ดูนี่ เวลาเราประกอบตรงนี้เสร็จ เห็นไหม ตรงนี้มันต้องอยู่เสียบฐานเนาะ เราเสียบลงไปเลยนะจ๊ะ ส่วนไฟตรงนี้ตัวเองเห็นไหม เสียบไปแบบนี้เลยให้มันลงล็อก เสียบแน่นๆนะ ส่วนไอ้สายตรงนี้ตัวเองไม่ต้องกดลงล็อกนะ ปล่อยเขาไว้อย่างนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวไฟมันจะกระทบกระเทือนมีปัญหา แค่นี้พอ เพราะเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยเราต้องมีพลาสติกมาครอบอยู่แล้ว ตรงนี้เขาจะไม่เห็น คือเสียบแค่นี้พอ เห็นไหม
เอามาเลยนี่ตามที่บอก เอาไฟอะเสียบก่อนนะ ยัดลงไป แล้วเขาจะมีรูก็เอาล็อกเข้ารู เนี่ย แบบนี้ เราก็เอาน็อตอะเสียบตามรูได้เลย แล้วก็ตัวข้างบน แล้วก็อันเนี้ยมันจะเหลืออยู่ประมาณอันสองอันนะ ก็เขาให้มาเผื่อทำหาย อะแดปเตอร์เสียบเลย ใครที่เล่นแอปไม่เป็น นี่ตัวนี้จ้ะ ตัวนี้โหมด warm นะ ถ้ากดแล้วก็จะเป็นสี warm สว่างเลย ก็นี่ในคู่มือดาวน์โหลดได้เลย ชื่อแอปนี้ สมัครก่อนแล้วก็ล็อกอิน ถ้าขึ้นแบบนี้กด allow once ใช้ มันก็จะ detect ตัว new ก็คือตัวนี้เห็นไหม กดได้เลย ก็รอแป๊บหนึ่ง เราเขาเชื่อมต่อกัน นี่เสร็จแล้ว ตัวนี้นี่อ่ะ กดเข้าไปได้เลย ใครที่กดเข้ามาแล้วไม่มี warm เห็นไหม ตรงคำว่า setting ตรงตั้งค่ากดเข้าไป แล้วไปที่ type of IC ข้างบนตัวนี้ ตึ๊ก นี่ เลื่อนลงมาที่ common RGBW แล้วกด save กด save เสร็จเห็นไหมจะมีแล้วหลอด warm ส่วนอันนี้โหมดเปิดปิดตามเวลาแล้วแต่เราจะตั้งเนาะให้เปิดกี่โมงปิดกี่โมง Rhythm ตรงนี้เป็นตามเสียงเพลงง่ายๆ โหมดเยอะมากนะ บอกเลยว่าโหมดเยอะมาก